จ้า มาเด้อค่ะ มากินฮอทดอกกับแม่น้อยนะคะ มีฮอทดอก มีสะระแหน่ ผักชี พริกหยวก น้ำจิ้มไก่ผสมน้ำจิ้มสุกี้นะคะ แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็พริกหน่วยเนาะค่ะ กินง่ายๆ มื้อนี้ฮองท้อง เดิกแล้วนะคะ แม่น้อยนอนเมิดมื้อ หลังจากกินข้าวอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วหว่างเว็นนี่ค่ะ ก็กินยาแก้คลายกล้ามเนื้อ แล้วก็แก้อักเสบนะคะ หลับเพิ่งตื่นขึ้นมาประมาณ 3 ทุ่มค่ะ ตื่นขึ้นมา 3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่ม บรรยากาศก็ประมาณนี้จ้ะ ท้องฟ้างามบ่ กินก่อนค่ะ แล้วก็ได้สิไปอาบน้ำ แล้วก็สิได้นอนกินยาอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ โฟกัสกันไปที่ฮอทดอกทอดใหม่ๆ พ่อใหญ่ทอดไว้ให้จ้ะ แม่น้อยไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็เลยมาล้างแต่ผักกับเฮ็ดน้ำพริก น้ำแจ่วก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกค่ะ เพราะว่าใส่น้ำจิ้มไก่ผสมกับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ผสมเอา กินง่ายๆ มื้อง่ายๆก็ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เห็นบ่ แสงท้องฟ้างามๆ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มพอดีนะคะ มาค่ะ ลูกชิ้น ฮอทดอก นี่ น่ากินบ่คะ สะระแหน่ พันยักษ์ ใส่กับผักชี บักพริกหน่วย ล้างมาแล้ว เผ็ดอยู่ค่ะ แต่บ่เผ็ดหลาย แซ่บต่างกัน พริกหยวกแบบเขียวอ่อนกับเขียวแก่ แล้วก็พริกหยวกแบบสั้นแบบยาวอีกเด้จ้ะ มันมีหลายแบบ ความแซ่บแตกต่างกัน ถ้าผู้ใดไปซื้ออยู่ในร้านแขกจะเห็นว่าพริกมันมีหลายแบบเลยจ้ะเด้อ ลองซื้อมาลองกินเบิ่ง แต่ว่าถ้าเป็นปาปริก้าแบบบักพริกอันหยวกใหญ่แบบกลมๆ สีเขียว สีเหลือง สีแดง อิหยังจั่งซี้ แม่น้อยก็บ่ค่อยมักกิน แม่น้อยว่ามันออกหวานแบบนั้น แบบนี้สิโอเคกว่า ผักในถาดนี้มีแต่ร้านแขก ทุกอย่าง หอมเหิมหมู่นี้แม่นหมดนะคะ บักพริกหมู่นี้ เพลิดเพลินจำเริญอาหาร คักบ่ กิน 3 ทุ่ม ว่าแต่ตื่นติล่ะ ลืม นอนยาวเลย ตั้งแต่กินยา บ่ได้ลืมดอก นอนยาวเลย มันพานอยากนอนเนาะ ยาแก้อักเสบกับยา 3M มื้อใดขี้คร้านเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นลองกินคือแม่ไหย่น้อยเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เอาน้ำจิ้มไก่ใส่กับอันผสมกันกับอิหยังน่ะ น้ำจิ้มสุกี้ แซ่บโพด รับรอง อันปากแม่น้อยน่ะกินหยังก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องกินนำสิแซ่บบ่ซั่นล่ะ เพิ่นเลยถามว่า กินนมก็ได้นะ ถ้าเธอไม่อยากจะทำกับข้าว โอ้ย กินนมจั่งใด๋ มันสิอยู่ท้องข่อยวะ คันบ่อีหลีเติบเนาะ มันบ่อยู่ท้องดอกแบบจั่งซั้น วันที่ 21 นี่ก็ 11 ปีเข้านะคะ อยู่สวีเดน ถามว่าอยู่นี่กินอาหารฝรั่ง ใส่นำกันบ่ได้ มันไหล มันลื่น กินอาหารฝรั่งอันชินบ่ บ่ นับได้เลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งบ่จับเข้าปากเลยนะคะ ก็มี บอกได้เลยว่าเดือนหนึ่งนับครั้งกินเลยว่าซั่นเถาะไป บางเทื่อบ่เจอเลยแหละอาหารฝรั่งเนี่ย อิหยังก็บ่แซ่บเท่าอาหารบ้านเฮาดอกพี่น้อง อีหลี แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่ความชอบของไผของมันเนาะ ผู้มัก ความมักก็อยู่นำผู้กินอีกแหละ แต่ว่าสำหรับแม่น้อยนี่ แล้วเข้านำอาหารบ้านเฮา อยู่ท้อง ป่นๆ แจ่วๆ ไปซั่น หลายคนถามว่า แม่น้อยเฮ็ดอาหารไทยเป็นบ่ ไทยแบบภาคกลางอิหยังซี้นะ พวกผัดๆ แกงๆ แม่น้อยเลยว่าแม่น้อยเฮ็ดเป็นอยู่จ้ะ แต่ว่าแม่น้อยบ่ค่อยมักกินพวกที่มีกะทิ นานๆ พี่น้องจะเห็นแม่น้อยกินเทื่อหนึ่ง กินได้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่อยู่ท้องแหมพี่น้อง อิ่มอยู่ แต่ว่าใจมันยังคะนึงหาแจ่วหาป่นอยู่หั่นแหม แม่นสิกินเผ็ดได้ก็ได้ อาทิเช่น ที่กินแล้วท้องก็คือ ผัดกะเพราจั่งซี้ มันมีบักพริกเนาะ เผ็ดเค็มแหน่ นัวๆ ออกหวาน อันนั้นพอได้ อยู่ท้องอยู่จั่งซั้น ผัดคะน้าปลาเค็ม ใส่กับอัน หั่นพริกใส่นำเนาะ โอ้ แซ่บเว้าแล้ว คลุกข้าวเจ้าฮ้อนๆ เดี๋ยวสิได้กินอยู่ค่ะ ผัดคะน้าปลาเค็ม เพราะว่าพี่แซนดี้เพิ่นให้มาแล้วนะ ปลาเค็ม ปลาอินทรีเค็ม สิได้กินแล้วบาด บีบีเอาใส่กระเป๋าไว้แล้ว เอามาจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คันบ่มีคะน้าก็สิต้องไปหาผักอื่นมาผัดใส่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ คะน้าเจ้าของปลูก บ่ได้กินจะเอาไปบ้านแม่พินแล้วนะมื้อนี้ เว้าดูหลายพี่น้องเลยสิรำคาญ เรื่องผักนี่ ก็เว้าสู่กันฟังคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ อีพ่อใหญ่มีปลอบใจเมีย บ่เป็นหยังดอก ดินอยู่บ้านลูกยังเหลืออยู่สองกระสอบ ว่าซั่นว่า เดี๋ยวจั่งไปเอามาปลูกใหม่ โว้ย ข้อยก็บ่ปลูกแล้วเนาะ ลูกข้อยมาแล้ว คันปานนั้น สิมานั่งห่วงหดผักอยู่นี่แล้ว คันแบบว่า ปลูกไปแต่เพียงก็ไคเนาะ มันได้เก็บกิน เวลาตัดไปก็เก็บกินไป แม่น้อยบ่มักกินไส้ในมัน แต่ว่ากินไปกินมาก็สิหมดคือเก่าคือกัน มันบ่แซ่บ มันออกเป็นแบบว่า มันบ่ได้ใหญ่พอหั่นนะ หอมแดง มันเก็บมาก่อนบัด หม่องข้างในที่เป็นเขียวๆ แม่น้อยบ่มัก มันเป็นจั่งใดบอกบ่ถูก คันมันหัวใหญ่ๆ นั่นกินหมด ไส้ในก็กินหมด แชะ คันบ่เช็ดออกก็แชะ แซ่บ ใส่บ่กิน แทะกินอันนี้ให้หมด เสียดาย ไปกินยา นอน อาบน้ำก่อน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ ไปกับบรรยากาศสวยๆ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีเหมือนเดิมจ้ะ รักนะ จุ๊บๆ